มาร์คกิวจากการยืมตัว 103 นาที สู่คำสั่งเรียกตัวด่วนสู่สิงห์บลูเชลซี โดยย้อนกลับไปครับในช่วงตลาดนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาครับการย้ายทีมของนิโคลัสแจ็กสันไปบาเยิร์นมิวนิกในวัน deadline ครับสร้างแรงสะท้อนให้กับสิงห์บลูเชลซีไม่น้อยครับแต่ในเงามืดของดีลใหญ่ครับกลับมีหนึ่งดีลที่เรียกได้ว่าพูดถึงกันเงียบๆครับนั่นก็คือดีลของมาร์คกิวครับที่เจ้าตัวนะครับเรียกได้ว่าถูกปล่อยตัวยืมครับให้กับซันเดอร์แลนด์เนี่ยยืมตัวใช้งานแถมลงเล่นไปแล้วครับมากกว่า 103 นาทีแถมทำได้อีก1ประตูครับแต่ทว่าครับใครจะไปคิดว่าครับเจ้าตัวครับจะได้รับคำสั่งด่วนเรียกตัวกลับมายังสิงห์บลูเชลซีเพื่ออุดรอยรั่วครับหลังจากเรียมดีแลบกองหน้าอีกหนึ่งคนครับประสบปัญหาการบาดเจ็บแต่ความจริงแล้วครับกิวเนี่ยคือแผนการระยะยาวที่สโมสรและเอนโซมาเลสกาเนี่ยเลือกแล้วก็ไว้วางใจว่าเจ้าตัวนั้นจะเป็นอนาคตของสิงห์บลูเชลซีอย่างแน่นอนครับโดยย้อนกลับไปนะครับสิงห์บลูเชลซีจ่ายเพียงแค่ 6 ล้านปอนด์เท่านั้นในการฉีกสัญญาดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทีมจากลามาเซียนี่คือกองหน้าที่บาร์เซโลนานั้นไม่อยากปล่อยตัวครับแต่ความเป็นจริงพวกเขานั้นประสบปัญหาทางด้านการเงินนั่นทำให้ครับแม้ว่าอาจจะมูลค่าไม่มากแต่ก็จำเป็นครับต้องปล่อยตัวออกจากทีมเพื่อนำเงินเนี่ยมาจุนเจือสโมสรนะครับกิววัยเพียงแค่ 17 ปีนะครับทำประตูแรกในสีเสื้อของบาร์เซโลนาชุดใหญ่ครับและก็คือประตูชัยในเกมพบกับแอตเลติกบิลเบาครับหลังจากเจ้าตัวเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวลงสนามเจ้าตัวนั้นครับเรียกได้ว่าถูกตั้งความหวังนะครับจากแฟนบอลและก็นะครับคาดว่าเจ้าตัวนั้นน่าจะกลายเป็นอนาคตสำหรับกองหน้าของบาร์เซโลนาแต่สุดท้ายแล้วครับเจ้าตัวนั้นตัดสินใจย้ายมาร่วมทีมสิงห์บลูเชลซีครับและเมื่อมาถึงเชลซีครับเขาเนี่ยทำให้หลายคนเนี่ยทึ่งไม่น้อยเลยทีเดียวครับกับการทำ6ประตูในศึกยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกจากการลงเล่น 16 เกมคว้ารางวัลดาวซัลโวของทีมในรายการยุโรปทันทีครับและนั่นทำให้ครับกุนซือของสิงห์บลูเชลซีอย่างเอนโซมาเลสกานะครับก็น่าจะเห็นอะไรบางอย่างในกองหน้าดาวรุ่งรายนี้ครับสิ่งที่ทำให้กิลเนี่ยแตกต่างไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขการยิงประตูแต่คือความกระหายและแรงกดดันที่เขาเนี่ยสร้างในสนามแหล่งข่าวใกล้ชิดนะครับยืนยันว่ามาเลสกาเนี่ยหลงใหลในความจริงจังของเด็กหนุ่มรายนี้ในทุกการซ้อมนะครับกิลทำให้ทุกการวิ่งไล่บอลเนี่ยเหมือนเป็นการชี้เป็นชี้ตายและนั่นคือสิ่งที่โค้ชชาวอิตาเลียนเนี่ยมองว่าหาได้ยากยิ่งและก็มีมูลค่าอย่างมากสำหรับกองหน้ารายนี้นั่นทำให้ครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับที่ซีซั่นก่อนนั้นเจ้าตัวเนี่ยจะได้รับโอกาสในการประเดิมสนามในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแถมได้สัมผัสนะครับนัดชิงคอนเฟอเรนซ์ลีกและก็ยังมีชื่อในทีมชุดนะครับสโมสรโลกอีกด้วยโอกาสของเจ้าตัวครับที่ได้ว่าเบ่งบานเต็มที่เมื่อนิโคลัสแจ็กสันนั้นประสบปัญหาการบาดเจ็บครับมาเลสกาเนี่ยเลือกเขาเนี่ยเป็นตัวแทนนะครับแทนที่นะครับคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูที่มีค่าตัวมากกว่านะครับแต่แล้วโชคชะตากลับเล่นตลกครับกิลเนี่ยเจ็บกล้ามเนื้อระหว่างเกมเดียวกันและต้องพักยาวทั้งซีซั่นและในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ครับแม้ว่าสิงห์บลูครับจะมีการเสริมทีมอย่างมากมายโดยเฉพาะในตำแหน่งเกมรุกครับการเข้ามาของเจ้าเปโด และเลียมดีแลบครับไม่ใช่เป็นการปิดประตูโอกาสสำหรับกิวของสิงห์บลูเชลซีครับพวกเขาเนี่ยบอกปัดข้อเสนอในการซื้อขาดกองหน้ารายนี้เขาเนี่ยถูกส่งตัวยืมครับให้กับซันเดอร์แลนด์ใช้งานเพื่อโอกาสในการลงสนามแล้วก็พัฒนาฝีเท้าและเพียงแค่103 นาทีในสนามครับเขาก็สามารถทำประตูได้ในศึกคาราบาวครับฝากผลงานให้กับซันเดอร์แลนด์ไปนะครับ1ประตูจนกระทั่งครับถึงวันที่พวกเขาเนี่ยต้องเลือกครับในวัน deadline ทั้งการย้ายทีมของนิโคลัสแจ็กสันรวมไปถึงปัญหาการบาดเจ็บของเลียมดีแลบครับสโมสรเนี่ยไม่ลังเลเลยที่จะดึงเขาเนี่ยกลับมาพร้อมกับนะครับปฏิเสธที่จะหากองหน้าคนใหม่เพราะไม่อยากปิดโอกาสในการพัฒนาฝีเท้าของเจ้าหนูรายนี้ครับสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับมาร์คกิวครับโอกาสในการกลับมาสู่ทีมชุดใหญ่ในครั้งนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นโอกาสครั้งสำคัญนะครับหวังว่าเจ้าตัวนั้นจะได้รับโอกาสและก็ทำผลงานได้ดียึดตำแหน่งนะครับในทีมตัวจริงได้จากเด็กที่บาร์เซโลนานั้นไม่อยากปล่อยตัวออกจากทีมสู่กองหน้าที่เอนโซมาเลสกาเลือกที่จะเชื่อมั่นและสโมสรก็พร้อมจะปกป้องครับมาร์คกิลไม่ได้เป็นเพียงแค่ตัวประกอบในดีลของนิโคลัสแจ็กสันหรือว่าเป็นตัวแทนของเลียมดีแลบครับแต่เขาคืออนาคตที่สิงห์บลูเชลซีนั้นเลือกที่จะลงทุนและก็ไว้วางใจครับโอเคครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับหากข้อมูลผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่อง Midlane Football Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ See you again ครับผม